ซื้ออะไรจ๊ะ จะซื้ออะไรอีกจ๊ะหนู
เดินห้างเฉยๆแอร์เย็นๆไม่มีตังค์ก็เข้าได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีเข้าได้ไหมคะ มีตังค์เขาไม่มีถ้าไม่
ได้ค่ะลูก
<laughs> ไม่มีตังค์เข้าได้ไหม
ได้ค่ะ
ขยับขยับ
เดินไปลูกเดินไป จะซื้อของอะไรก็ซื้อไปเลยลูก เดี๋ยวแม่จ่ายให้เอง
แล้วพี่ เดี๋ยวแม่จ่ายให้เอานี้ไหม
ให้มาดามจ่ายให้ก็ได้
มาดามก็มีเหมือนกัน มาดามเข้ามาเที่ยวเหมือนกันจะจ่ายให้
ใช่ค่ะ
ซื้อไปเลย
เดี๋ยวแม่จ่ายให้
บ๊ายบายค่ะ
ไม่รับหรอวะ ถ้าหุ่นหนูดีไหมนะเวลาถ่ายหุ่นดีไหม ทำเหมือนไอ้ บ้านนอกเข้ากรุง
มาดามก็พามาเที่ยวจ้า
สวยไหมหนูบอกแล้วสวย
มาดามก็พามาเลี้ยงจ้าพี่น้องจ้า
มองดูบนน้องมาดามให้มันหนูก็ว่าหนูเป็นฝรั่งหนูจะให้เขารู้ บอกว่า บ้านนอกเขากรุงว่าอย่างงี้บ้านนอกรู้สิมองกับโบบ้านนอกเขากรุงมาไหมโบเปียเสียงดังว่าอย่างงี้
บ้านนอกเข้ากรุง บ้านนอกเข้าเมือง ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่หรอก
เป็ดเปียมัด บ๊ายบาย น้ำลายไหลเต็มเลยเพื่อนนอนไหน
หนูจะลงเอลาว่าบ้านนอกเขากรุง
รองเท้า รองเท้าก็ใส่อีกใส่แล้วใส่อีกเลือกไม่เอาเลือกสีไหนไม่ถูก
เจ๊เลือกเพื่อนมาเนาะ
จะเอาสีอะไรรองเท้าแล้วเลือกไม่ถูกสักที
ไหนไม่เอานะนะเช้ารถมา
ใจผล
วันนี้ไปค่ะเรียนโปรแกรมมาไหน
ไม่หมายถึงเอลาบอกบ้านนอกเขากรุงมีคนไม่รู้ บอกว่าในห้าง Big c นี้เสียงดังที่สุด
เข้าห้างเสียงดังที่สุดใหญ่ผล
รู้เหรอ รู้เหรอว่าเป็นคนบ้า
คนหนึ่งก็ถือปลาวนไปวนมา
เอาเห็นไหมเสียงเพลงนี้เพราะบอกคุณทักมาเพลงทักมา
น้ำตามาแล้ว แต่มันร้อน
เดี๋ยวเขาว่าอะไรนะอะไรกลุ่มสาว สาวแฮปปี้เอราก็พูดเป็นอีกคนหนึ่งก็ถือปลายคนหนึ่งก็ถือมาม่า
นี่ถ่ายรูป ไม่เดี๋ยวเอาไปเขาเรียกอะไรนะนวาเนาะถ่ายสดนะ สี่คนอะไร โสดสามโสดสี่คน
ไม่หนูไม่ได้พูดโทษหนูก็จะพูดว่าหนู่ก็จะบอกว่า
ใช โสดโสดอยู่ค่
วัน หนูจะบอก
โสดแค่หนึ่งสอง โสดแค่3คนค่ะ
วันนี้
นอกนั้นผัวหมด
ใส่นี่ไม่ต้องรอเราไม่มีตังค์พอจะใส่หรอก
โสดแค่3คนนะคะ
ซื้ออะไรก็ซื้อไป
หลานก็โสดค่ะ
หลานก็โสดค่ะหลาน
ถ้าใครสนใจขอเบอร์ได้นะคะ
ถ้าใครสนใจก็ขอเบอร์ ขอได้นะจ๊ะ
อยากโสดแล้วนะ
โฆษณาใต้เจือเนี่ย
แต่เป็นห้าง เวลา ตามมาทางนี้ก่อน โสดนะคะช่วงนี้โสดนะคะ
ไป เนาะ
ช่วงนี้โสดค่ะ 100% เออเนาะเดี๋ยวไปอีกอย่างเนี่ยลองเรา
เออไม่ ไม่ เราจัว
คนก็เรียนคนตำ
ที่ไม่เลี้ยงอยู่ไหน
ไปกินตรงข้างนอกส้มตำ30เองนะคะ 40เอง
เออ ก็กินตรงนั้นเดหาดปราสาททองอ่ะ
โสดนะคะตรงนั้นอร่อยตรงนั้นอร่อย
ตำถาดนะ หัวเราะไปแบบ โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวจะไปกินตำถาดกันนะคะอยู่ที่หาดปราสาททอง
ใช่ค่ะ
อำเภอหนองกี่ใช่ไหมคะคุณนะ
ใช่ค่ะตามภาษาคนโสด
เนาะคนโสดเนาะมือกล้องดูข้างหลังด้วยนะ โอเค
เออ หิวแรงแล้วค่ะ
นะหิวแรงแล้ว
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ